ครับวันนี้ก็ไม่มีคลิปจะลงครับนี่ครับถ่ายบรรยากาศสวนผักครับ นี่ครับผักชีครับ อันนั้นชีลาวครับอันนี้ชีเลือดครับหอมครับ ผักคะน้าผักกาดผักกวางตุ้งครับมีครบครับนี่ครับพริกก็มีครับ นี่ครับพริก นู่นไอ้ มะแข้งครับมะเขือพวงครับ ถั่วกำลังออกดอกครับ นี่ครับบรรยากาศสวนผักครับ ชิวๆครับนี่ครับอันนี้แตงครับกำลัง ขึ้นค้างครับ วันนี้ก็ไม่มี เบ็ดลาวมันก็ไม่ค่อยกินครับมันหนาวครับนี่ ลิใบออกให้เขาเป็นหน่วยครับแตงครับ แตงกวาครับกำลังงามๆครับ นี่ครับ รดผักครับยามเช้าครับ รดหมดนี่กันนี่ครับบัวนี่ครับ หาบหนึ่งครับ รดหมดเลยครับไม่ได้ใช้เครื่องใช้อะไรครับ ตักล้วนๆครับนี่ครับ